อันนี้จะอยู่พระมหาเจดีย์เนี่ย
แม่น้ำน่าน
เราจะอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็น อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ฝั่งทิศมันมีทิศ เหนือทิศใต้ทิศ จะมีทุกทิศเลยนี่ขึ้นมานี่คือ อีกฝั่งหนึ่งของมหาเจดีย์ นี่เป็นแม่น้ำปิง มีแม่น้ำนี่เมืองนครสวรรค์นะ นี่ทุกคนเนี่ยใกล้ๆนี่ก็มีนี่ทางขึ้นมานี่ขึ้น นี่ขับรถขึ้นมานี่แม่น้ำ ทั้งเมืองเลยเห็นหมดเลย บรรยากาศถ้าเป็นยามเย็นๆหน่อยจะสวยอันนี้จะเป็นบ่ายๆหน่อยอีกถ้าเย็นๆหน่อยมันจะ บรรยากาศจะดีกว่านี้นี่มีแสงนิด เราจะมาขอพร กราบไหว้สักการะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสารีริกธาตุประทานความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมธารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสะลุคาริอัฏฐปุริสปุคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติสาธุข้าพเจ้าขอน้อมน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยมีของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ จงมาปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา สาธุสาธุร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนนี่เรากราบไหว้สักการะบูชาเสร็จมันก็ช่วงเย็นนี้แดดมาส่องนี่ฝั่งเป็นทิศตะวัน ตกหรือทิศตะวันออกทิศตะวันตกเฉียงทางไหนนี่ ข้างบนนี่สวย เราจะลงไปข้างล่างกันแล้ว ข้างบนมหาเจดีย์
ทีอัพให้ทีมงาน
สวยมากเลยนะ
ยังไป เสร็จแล้วเอาธูปเอาเทียนให้เขาหมดแล้วเราไม่ต้องเอาไปแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ข้างบน เป็น ข้างล่าง เราจะเดินนี่เราจะเดินลงไปนี่เราอยู่ข้างบนเจดีย์
ปัดไม่เอาไม่เต้นปัด ไม่เต้น
เป็นทาง ไปสารีริกธาตุเจดีย์ จะล้อมรอบ เดินล้อม เดินรอบมาที่ ฝั่งนี้ ยังมีคนกราบไหว้อยู่เนาะ ทาง อ๋อ ฝั่งนู้น เข้าไป เดี๋ยวเราวนไปแล้วครับ จะได้กลับ ลงไปข้างล่างกัน ยังชมยังสวยอยู่เลยเนี่ย ที่นี่ยังสวย สาธุ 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 ได้ลง ชมข้างบนเรียบร้อยเลย ลงไปข้างล่างแล้ว บรรยากาศดีๆ ได้ลงข้างล่างแล้วนะ ทางลง ลงมาก็จะเย็น สบาย สักการะบูชาตรงนี้อีก ขึ้นมาสักการะบูชา
วัดพระธาตุมีชั้นเดียวค่ะ จับราวกระไดไว้นะ ระวัง
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมหามณีรัตนปฏิมากรัง ปูเชมิ ทุติยัมปิ พุทธมหามณีรัตนปฏิมากรัง ปูเชมิ ตติยัมปิ พุทธมหามณีรัตนปฏิมากรัง ปูเชมิ เอเตนะสัจจวัชเชนะ มหาเตโช เจวะมหาปัญโญ จะมหาลาโภ โค จะมหายโส จะ ภวันตุเม นิพพานัสสะปัจจโย โหตุ สาธุ สาธุ ขอบารมีขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเจ้า มรกต ปกปักรักษาคุ้มครองให้ชีวิตของข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา การค้าการเงินเจริญรุ่งเรือง ร่ำร่ำรวยรวย สาธุ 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 ขอให้เฮงๆ ร่ำร่ำรวยๆ กันทุกคนนะครับ